เออ แอลกอฮอล์เข้าหน้า ฮะ ฮะ บัตร วี ไอ พี ดู สวัสดีพบกับผมนะครับในช่อง Y-P VLOG นะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการเปิดกล่องใน อี พี ที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับไม่รู้เหมือนกันผมก็จำไม่ได้นะเพราะผมทำเยอะมากตอนนี้ผมดองคลิปเปิดกล่องไว้เยอะมากนะซึ่งผมไปทำกับเพื่อนบ้างทำนู่นกับนี้ทำคนเดียวบ้างนะซึ่งวันนี้ก็ไปทำคนเดียวบ้างกลับมาทำคนเดียวอีกแล้วนะครับซึ่งห่างหายไปนานนะ นานมากเลยดีกว่าเออเพราะว่าผมไปเปิดที่โรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนมันเปิดแต่ช่วงนี้คือ เป็นช่วงปิดสองอาทิตย์นะครับผมก็เลยจะมาเปิดคนเดียวก่อนเพื่อแบบให้มีคลิปลงภายในเดือนมกรานี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ลงภายในสิ้นเดือนมกรานะฮะซึ่งถ้าผมไม่ทำตอนนี้ปุ๊บไปทำตอนสิ้นเดือนปุ๊บมันก็จะรีรันไปเร็วมากเลยอะผมก็เลยทำดองดองไว้ก่อนครับเพราะว่าเดือนนี้ผมคลิปยังไม่มาหมดเลยนะยังไม่เสร็จเลยนะคลิปเดือนนี้ซึ่งอันนี้ครับ นี่ มาจากต่างประเทศเลยนะฮะอันนี้ของอันนี้มาจากต่างประเทศนะดูครับเดี๋ยวถุงเป็นรูบ้างเป็นไม่ค่อนข้างแบบโอเคนะ ไม่ไม่แบบ หนักมากเลยนี่ครับ เอ่อนี่ สั่งมาจาก Lazada นะซึ่ง Lazada Express มาส่งนะฮะ ซึ่งอันนี้จากบริษัท Playboy Fashion Store นะฮะ ซึ่งสั่งมาจากบริษัท Playboy นะแล้วก็มาจากจีนใช่ไหมเพราะมันเป็นต้นกำเนิดเชื้อโควิดนะซึ่งเขาก็บอกกันนะก็ไม่รู้ว่ามันจริงเปล่าเราก็จะมาฉีดก่อน นี่เป็นแบบ เจลแอลกอฮอล์นะ ฉีดไปก่อนครับ ฉีดจนแฉะแล้วก็จังหวะนี้ โอเคนะฮะ นี่ครับทำความสะอาดนะซึ่งผมทำความสะอาดทุกคลิปนะซึ่งอันนี้ก็ทำเอ่อ แอลกอฮอล์เข้าหน้า เหม็นแบบกลิ่น โอ้โห ต้องแอลกอฮอล์ Y-P กลิ่นหอมไปเยอะเลยนะฮะซึ่งผมรีวิวแล้วอย่าลืมไปติดตามด้วยนะฮะคลิปเนี่ย ก็จะมีนะโอเค โอเคนะครับโอเคโอเคหลายรอบแล้วผมเนี่ย โอเคนะครับ ซึ่งมันก็เปียกหน่อยครับโอเคแล้วทำเปียกเปียกช่างแม่งนะโอเคแล้วก็จะมีคัตเตอร์เลยนะคัตเตอร์นะครับซึ่งผมไปทำที่โรงเรียนผมลืมเอาไปนะนะครับ นี่นี่ครับเป็น อี พี ที่สองที่มีคัตเตอร์นะจากจากไม่มีนานมากโอเคโอเคนะครับเราจะมากรีดกันเลยดีกว่าไปกรีดกรีดกันนะครับ เราเริ่มจากกรีดตรงข้างหน้าก่อน ปึ๊บปึ๊บเอ้ยหมาจะเห่าเลยนักหน้าครับเนี่ยโหล เดี๋ยวแล้วมันเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วมันเข้าแล้ว โย โย ออกแล้วออกแล้วเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วครับทุกคนดู มันกระแทกอย่างดีครับทุกคนดู โอ้โอ้ โอ้ย นี่เป็นของ Playboy นะซึ่งนี่โย่ Playboy อ่าเดี๋ยวเปิดกันเลยครับท่านผู้ชมพร้อมกันชีสนะครับนี่ของต่างประเทศนะตอนแรกก่อนเห็นเลยอะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไร คืออะไรก่อน ไม่รู้คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแถมมาให้ผม คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ขอแกะหน่อย ดูชิ้นแรกฮะแกะกันก่อน ปึ๊บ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  อะไรอ่ะไขควงเหรอ น่าจะเป็นไขควงหรือยังไงไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันฮะซึ่งเดี๋ยว รู้แน่นอนว่าผมสั่งอะไรมานะฮะ เอาหมุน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  หมุนก่อนหมุน โอเคเก็บที่เดิมนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะเดี๋ยวค่อยไปศึกษากันอีกที เก็บไว้โอเค ซึ่งในนี้ก็หมดแล้วนะครับซึ่งอันนี้เขาทำมากันน้ำไว้ ซึ่งเขาไม่ได้ใส่กล่องมานะเพราะว่ากล่องมันจะบุบนะบอกอันนี้มันกันน้ำกันต่างประเทศมันก็ต้องใส่แบบถุงดีกว่านะเพราะว่าถุงน่าจะดีกว่าเยอะเลยนะ มีการแก้ไว้ตรงนี้ ไปต่อไป ถุงนะเป็นถุง Playboy นะ โย่ นี่ถุงกระดาษนะเป็นถุงกระดาษแบบโหหรูหรูถุงหรูมากฮะ เฮ้ยถุงหรูมากถุงนิดเดียวนะ โอ้โหถุง Playboy นะข้างในก็มีสลัก Playboy นะ ของแท้แน่นอนครับจังหวะนี้ ผมสั่งจากช็อปของแท้เลยนะ โอเคเดี๋ยวไว้ ครับชิ้นที่สองนี่ก็ผ่านไป ครับท่านผู้ชม มา เหลือชิ้นสุดท้ายละ โย โย นี่ครับท่านผู้ชมกล้องเฟดหน่อยโอเค Playboy เอ่อ Easter Race หนึ่งเก้าห้าสามนะนี่เป็นหนึ่งเก้าห้าสามโอเคครับมา ไปไปไปครับพร้อมกัน ปึ๊บ Playboy จริงๆโอ้กล่องกล่องหนักนะครับหนักหนักนะอันนี้กล่องนี้หนักมาก ค่อนข้างหนักนะ ก็โลนึงได้อ่ะอืม Playboy เก้าห้าสามนะครับโอเค มาเปิดกันพร้อมกัน ครับ เดี๋ยวก่อนเปิดนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามช่อง Y-P VLOG ไว้ก่อนนะครับ <laughs> ขายของก่อนโอเคนะไปสามสองหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บโอ้ โอ้ shit yeah yeah โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวอย่างนี่ครับ ผมบน Playboy นะ ซึ่งตีดูนาฬิกานะครับโอ้โห นาฬิกา Playboy โอ้โหโคตรสวยอ่ะ โอ้โห ดูแล้วชอบอะผมชอบมาก โอเคฮะมีป้ายแท็กเลยมีป้ายแท็กนะมีป้ายแท็ก โอเคของแท้นะ ขอวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยรีวิวนะรีวิวทีอย่างเริ่มจากเอ่อสีเหลืองก่อนนะคืออะไรไม่รู้นะฮะ นี่ครับ ใบรับประกันนะฮะ รับประกันนะว่าเป็นของแท้ใบเซน่าจะเป็นใบเซนะไม่รู้เป็นภาษาจีนนะ Playboy what stop stop shop stop นะ นี่เป็นภาษาจีนมันคือแบรนด์จีนนะฮะซึ่งสั่งมาจากประเทศจีนนะฮะซึ่งอันนี้ของแท้นะนี่โหก็คู่มือด้วยนะ Playboy นะคู่มือนะ อ่านแล้วนะฮะบลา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 นะวิธีการใช้วิธีการใช้บลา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 นะ อันนี้หมุนได้ปึ๊บ หนึ่งสองสามเดี๋ยวผมต้องเอาภาษาจีนไปแปลนะว่าวิธีการตั้งเวลาตั้งยังไงนะครับผมก็ไม่รู้ตั้งยังไงไม่รู้ แต่แต่มันคือแบบตั้งน่าจะตั้งด้านข้างนี่ เดี๋ยวค่อยไปแปลนะ เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยคืออะไรเนี่ยไอเนี่ยคืออะไร อันนึง อ๋อ เข้าใจแล้วมันคือที่ขัน เป็นแบบเอ่อที่ล็อก เอาเอาสายออกนะ เอาสายเอาออกโอเค อ่านคร่าวๆนะ คืออันนี้อะไร ฮะ ฮะ บัตร วี ไอ พี ดู โมเดลบัตร วี ไอ พี เจเยโด เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้มีโค้ดอยู่นะเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้แกะมันจะมีโค้ดเขียนไว้ตรงนี้นะมันต้องแกะอีกทีนะเพื่อเป็นแบบบัตร วี ไอ พี นะดู ชัดๆครับท่านผู้ชม วี ไอ พี ครับ จับแล้วขนลุก <laughs> เคยได้บัตร วี ไอ พี ใครเลย ราคานี่มันอย่างได้ผมบอกเลยมา รีวิวนาฬิกากันก่อนไปกล่องแบบดีไซน์สวยนะ แต่ มา ออกมาก่อนโว้ โอ้อันนี้หมดก็หมดแล้วนะ โอเคโอเคเดี๋ยวเบาๆผมจะทำเบาๆเพราะมันแพงฮะ ผมทำมันบอกก่อน เอ้ยจะอะไรจะมาขายตอนนี้คนเขาจะรีวิวนาฬิกา อ่ะขายให้จบก่อนอ่ะผมมารีวิวข้างนอกสถานที่ไงผมไม่ได้เอาสถานที่มาเนี่ยเนี่ยผมก็ต้องมานั่งบ่นกับไอ้พวกเนี้ย เออ สตูดิโอดีๆไม่ทำครับท่านผู้ชม มีป้ายแท็กนะ คือบอยนะฮะ อืม นี่นะครับ โอ้เป็น This product has asset elevation โอ้ ขอลองใส่ดูนะ Yo yes no yes คุณผู้ชม โคตรหรูหราหมาเห่า ไม่ปะไม่อย่าเพิ่งแกะเลยเอาออกไม่ได้มัน ของเพลงออกไม่ได้ ไม่เคยใส่นะ โอเคนะท่านผู้ชม ดูตัวเรือนนะ ตัวเรือน ค่อนข้างหรูหรานะเป็นแบบผมสั่งแบบหรูหรานะไม่เคยมีหลักกะนาฬิกาที่แบบหรูๆบ้างเขาบ้างเนี่ย เออแต่นาฬิกาหรูหราบ้างนะฮะโอเคนะครับ นี่ผมจะไม่สลับ Playboy นะข้างหลังก็เป็น หลังเรือนนะฮะ You fast run นะฮะโอเค Water the state Steel Black นะฮะ ไม่น่าเห็นหรอก ถ้ามันบังไม่อยากแกะออกก็ โอเคนะครับซึ่งเก็บไว้ที่เดิมก่อนดีกว่าเราเอามาใช้นะ โอเคโอเคนะครับเราชม เดี๋ยวไปเก็บภาพอินเสิร์ตกันนะซึ่ง ต้องขอกล่าวด้วยนะครับเอ่อว่า รายการนี้ถ้าไม่มีทุกคนผมก็ซื้อไม่ได้นะครับต้องขอบคุณ นะครับ ทุกคนนะที่ติดตามช่องผมไว้ทุกอย่างนะที่ ทำมาตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมานะที่มีคลิปฉลองไปแล้วหนึ่งปีนะครับต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่หนึ่งปีแรกเลยหนึ่งปีนะที่ผ่านมาทั้ง YouTube TikTok อะไรพวกนี้ซึ่งผมทำให้ผมมีรายได้ที่ผมจะมาพอซื้อทางนี้ได้นะไม่ได้ได้จาก YouTube โดยตรงนะครับ ได้จากคนรู้จักให้ทำไม่นู่นทำไม่นี่นะ ทำไอ้พวกเอ่อ โยกราฟิกต่ออะไรพวกนี้ผมก็เขาจ้างผมทำผมก็ทำนะซึ่งต้องขอบคุณมากทุกคนนะที่แบบ มาดูรับชมผมแล้วก็มีคนรู้จักผมมากขึ้นนะซึ่งให้ผมมีโอกาสได้ไอ้เจ้านี่มาซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เอาร่ำรวยจะซื้อแบบอวดใครนะซึ่งผมใช้เพื่อความสำเร็จผม ซื้อแบบเตือนใจว่าเอ้ยวันหนึ่งสามารถซื้อด้วยตัวเองได้เว้ยอันนี้ผมไม่ได้ใช้เงินพ่อแม่ซื้อนะผมใช้เงินสดผมซื้อนะผมหาอะไรแบบเก็บตังค์แล้ว แล้วซื้อนะผมคิดมากมากเลยนะผมว่าตอนแรกผมจะเอานาฬิกาสองสามร้อยแล้วแต่แบบ แม่งของปลอมอ่ะไม่อยากได้ <laughs> เออซึ่งผมก็เลยได้ ซึ่งแบบแบรนด์อื่นพวกนี้มันก็จะแพงหน่อยพวก Rolex อะไรอ่ะเอ่อ ปา Patek Philippe New Shark เอ่อ Seiko Casio แล้วพวกนี้ก็เป็นแบรนด์กลางๆก็มี Seiko Casio พวกนี้ผมก็จะเอาอยู่ตอนแรกแต่แบบไปเหลือบปุ๊บเห็น Playboy ปุ๊บเฮ้ยแม่งได้ว่ะแม่งหรูว่ะราคาแม่งโอเคสำหรับผมอ่ะผมจ่ายผมยอมจ่ายได้แต่มันหรูพอที่ผม โอเคผมเห็นครั้งแรกแบบแม่งใช่เลยว่ะแม่งต้องเอาแล้วจังหวะเนี้ย ผมก็เลยเก็บตังค์แล้วก็ซื้อมาฮะ ซึ่งผมได้ส่วนลดก็ค่อนข้างเยอะนะซึ่ง นะครับท่านผู้ชม ซึ่งไอใบนี้ผมไม่รู้ว่าจะให้ดูได้ไหมไอนี้ น่าจะดูได้แหละนะ ไม่น่ามีอะไรหรอก นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็มีอะไรมากในคลิปเหมือนเดิมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามช่อง Y-P VLOG ไปดวงใจของทุกคนด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะฮะถ้าอยากดูคลิปใหม่คลิปล่าสุดก็เกิดดูที่ช่อง Y-P VLOG ได้เลยนะมีตั้งร้อยกว่าคลิปเลยนะที่เลือกสรรแบบคลิปต่างๆมีหลายคอนเทนต์ที่ให้ดูติดตามนะคลิปผมอาจจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะปีนี้ผมสัญญาผมจะลงคลิปสามคลิปทุกอาทิตย์เลยนะครับสามคลิปทุกอาทิตย์ก็ประมาณเดือนนึงก็มีสี่อาทิตย์ก็ประมาณสิบสองคลิปสิบคลิปสิบกว่าคลิปเก้าคลิปประมาณสาม สามสี่อาทิตย์ต่อต่อเอ่อ ต่อเดือนนะก็ประมาณขั้นต่ำประมาณเก้าคลิปแน่นอนครับอืม คือผมขยัน <laughs> จะขยันทำคลิปนะจะไม่พลาดแม้แต่วันเดียวเลย <laughs> จะสัญญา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 อะไรวะสัญญาเอ้ยไม่ใช่สัญญาสัญญา <laughs> ยิ้มเฉย จำไม่ได้เลยติดตอนเด็กนะ สัญญานะสัญญาผู้ชมครับโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันแล้วไปเจออินเสิร์ตกันดีกว่าบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผู้ชม